สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาแนะนำการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะคะ ในสัปดาห์วิทยาศาสตร์ออนไลน์นะคะ ของโรงเรียนบุญสมวิทยาประจำปีการศึกษา 2564 นะคะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 นะคะ ในกิจกรรมลูกอมคริสตัลค่ะ แน่นอนค่ะ ในกิจกรรมนี้นะคะ จะเป็นรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ STEM to STEAM นะคะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์นะคะ อยากให้ที่จะเด็กๆนะคะ ประยุกต์ใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีในการสืบค้นหาข้อมูล E คือกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม ศิลปะ ในการที่จะออกแบบสร้างสรรค์ให้ชิ้นงานของเราน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ มาใช้ในการผลิตลูกอมคริสตัลของเรานะคะ ซึ่งวัสดุอุปกรณ์ที่เราเลือกใช้ในกิจกรรมนี้จะเป็นวัสดุที่สามารถจัดหาได้ง่ายอยู่รอบๆตัวเรานะคะ และคุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเด็กๆทุกคนจะสนุกกับการเรียนรู้ที่ครูจัดเตรียมไว้ให้ลำดับต่อไปเดี๋ยวเราไปรับชมขั้นตอนการผลิตอมยิ้มคริสตัลกับครูบีได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ของเรากันนะคะ มีชื่อกิจกรรมว่าอมยิ้มคริสตัลค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าอมยิ้มคริสตัลของเราเนี่ยทำมาจากอะไรล่ะ มาดูส่วนประกอบของมันกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะ เราจะใช้น้ำเปล่าค่ะ เป็นตัวทำละลายของเรา อย่างที่สองค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายครูแนะนำให้ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ มันจะได้เห็นผลึกที่มันชัดเจนนั่นเองนะคะ มีแก้วค่ะ เอาไว้ใส่อมยิ้มของเรานั่นเอง สีผสมอาหารค่ะ เพื่อที่จะทำให้สีสันสดใสตามสีที่เราต้องการเลยนะคะ แท่งคนค่ะ เอาไว้คนให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็ dropper เอาไว้หยดสีนะคะ ใครไม่มีใช้เป็นสลิงฉีดยาก็ได้นะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป ต่อไปค่ะ นี่ เราจะใช้เป็น อันนี้ครูมี2แบบนะคะ เป็น ตะเกียบค่ะ แล้วก็เป็นไม้เสียบลูกชิ้น ไอ้ที่เห็นสีเขียวๆเนี่ยคือเราเพิ่มพื้นที่เพื่อที่จะให้ผลึกมันเกาะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ คราวนี้ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะต้องต้มน้ำค่ะ ให้มันเดือดก่อน เราจะใช้เป็นน้ำเปล่า1ส่วนนะคะ นั่นก็คือ300มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ3ส่วน900กรัมนั่นเองนะคะ เป็นอัตรา1:3นั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกเราไปต้มน้ำให้มันเดือดก่อนค่ะ อันนี้ครูแอบใส่น้ำแล้วนิดนึงนะคะ เราก็ใส่น้ำเข้าไปค่ะ ต้มให้มันเดือดเลยนะคะ ค่ะ คราวนี้เราต้มน้ำแล้วนะคะ น้ำเราเดือดแล้วค่ะ เราก็ทยอยใส่น้ำตาลของเราค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คนค่ะ ใส่ลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ เตากับหม้อนี้นักเรียนจะใช้เป็นที่มันสะดวกก็ได้ค่ะที่บ้านอาจจะใช้เป็นเตาแก๊สที่บ้านก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้เตาแม่เหล็กแบบนี้ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะใส่ลงไปจนกว่าน้ำตาลของเราเนี่ยค่ะมันอิ่มตัวก็คือมันไม่ละลายแล้ว ค่ะจากที่เราใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะคะใส่จนน้ำตาลของเราไม่ละลายแล้วนะคะอย่าลืมนะคะนักเรียนเหลือน้ำตาลเอาไว้นิดนึงเพื่อที่จะไปทำตรงขั้นตอนสุดท้ายของเรานะคะเราใส่น้ำตาลจนมันไม่ละลายแล้วเราก็ทิ้งไว้ให้ น้ำของเราเนี่ยมันเย็นก่อนนะคะ ค่ะเราก็จะตักน้ำของเราเนี่ยนะคะใส่ลงไปในแก้วค่ะที่จะมาทำเป็นสี อมยิ้มของเรานั่นเองค่ะ อันนี้คุณครูจะกรองนิดนึงนะคะเพราะว่าน้ำตาลของเราเนี่ยก็อาจจะมีสิ่งสกปรกอยู่ในน้ำตาลด้วยก็เลยต้องใช้ที่กรองนะคะ ใส่ลงไปเลย เราจะเห็นได้ว่าอมยิ้มของเราเป็นไงคะยังขาดสีสันไปใช่ไหมคะเด็กๆเราจะมาทำการเติมสีสันให้กับอมยิ้มของเรานั่นเองค่ะไอ้ครูเลือกสีที่ชอบได้เลยนะคะครูเลือกมา4สีค่ะ เราก็ทำการหยดสีลงไปได้เลยค่ะ ตอนนี้เราจะใช้อัตราส่วนที่มันเข้มข้นนิดนึงนะคะเพราะถ้าเกิดเราใส่สีน้อยไปเนี่ยมันจะทำให้ อมยิ้มของเราเนี่ยเป็นไงคะสีไม่สวยงามเราก็สามารถหยดสี เยอะนิดนึงได้ค่ะ หยดลงไปเลย ค่ะจากที่เราใส่สีลงไปแล้วนะคะเราก็จะทำการคนค่ะให้สีมันเข้ากันนะคะ คนลงไปเลย ค่ะเราก็จะได้สีตามที่เราต้องการแล้วนะคะหลังจากนั้นค่ะ เราเตรียม ก้านลูกกวาดของเราค่ะก้านอมยิ้มของเราที่เราเตรียมไว้ค่ะนำไปชุบน้ำค่ะให้มันเปียกน้ำนะคะ นี่ชุบน้ำลงไปเลย ชุบน้ำเสร็จเรานำน้ำตาลค่ะที่เราเหลือไว้ตอนต้นคลิปนะคะ มา คลุกค่ะให้ทั่วก้านเลยเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะเพิ่มอะไรคะ ให้ผลึกมันเกาะได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ จากนั้นก็นำก้านอมยิ้มของเราค่ะจุ่มลงไปเลยค่ะนี่นะคะ อย่าลืมค่ะเรามีนี่ใช่ไหมคะอาจจะใช้เป็นไม้หนีบผ้าก็ได้นะคะที่บ้านใครมีสะดวกแบบไหนใช้แบบนั้นได้เลยค่ะเราก็นำมาเสียบไว้ค่ะที่จะเป็นยึดให้มันตั้งอยู่นั่นเองนะคะ ทำแบบนี้ทุกสีเลยค่ะ ทาดา เราก็จะได้ อมยิ้มของเรานั่นเองนะคะเป็นไงคะสีสันสวยงามจากนี้เราก็จะรอให้มันตกผลึกนั่นเองค่ะประมาณ 3-7 วันนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูผลอมยิ้มของเรากันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากที่เด็กๆนะคะได้ศึกษาถึงวิธีขั้นตอนการผลิตอมยิ้มคริสตัลจากครูบีแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการสรุป ความรู้นะคะในรูปแบบของ STEAM Education นะคะ แน่นอนค่ะ ขั้นตอนการผลิตอมยิ้มคริสตัลนะคะ จะเป็นรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ STEAM ศึกษานะคะดังนั้นเราจะมาสรุปองค์ความรู้โดยการบูรณาการ 5 กลุ่มสาระเข้าด้วยกันนะคะ มาที่วิชาแรกเลยนะคะ ก็คือวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในการขั้นตอนการผลิตอมยิ้มคริสตัลของเรานะคะ ใช้หลักการทางด้านวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องการแยกสารนะคะ ตรงนี้นะคะ ใช้หลักการการแยกสารก็คือเรื่องการตกผลึกนั่นเอง การตกผลึกนะคะ คือการที่เราทำให้สารนะคะ อิ่มตัวที่อุณหภูมิสูงนะคะ แล้วทำการลดอุณหภูมิของสารละลายลงนะคะ แล้วก็จะเกิดเป็นผลึกในสารละลายนั้นนะคะ โดยอุณหภูมินะคะ ที่เราทำการลดลงนี้นะคะ อาจจะลดลงอย่างรวดเร็วหรือค่อยๆลดลงนะคะ จะส่งผลต่อรูปร่างของผลึกนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างรูปร่างของผลึกนะคะ อาจจะเป็นรูปลูกบาศก์ รูปพีระมิดนะคะ ตัวอย่างของ การตกผลึกนะคะ เช่น การผลิตน้ำตาลทรายจากน้ำอ้อย และการตกผลึกนะคะของเกลือสมุทรนะคะ ที่เกิดจาก การระเหยของน้ำทะเลนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือ วิชาแรกเลยนะคะ ที่เราได้นำความรู้จาก วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ มาเป็นความรู้องค์ความรู้ในการผลิตอมยิ้มคริสตัลของเราค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นวิชา เทคโนโลยีนะคะ แน่นอนค่ะหลักๆนะคะ ก็เราก็จะใช้ในเรื่องของการสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะคะ รวมถึงการ รู้จักใช้อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ เพื่อการสืบค้นข้อมูล หรือจะเป็นการ นำข้อมูลต่างๆของเรานะคะ ไปเผยแพร่นั่นเองค่ะ อันนี้เราจะค่อนข้างที่จะได้ใช้ได้อย่างหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในการเรียนในรูปแบบของ STEM หรือว่าการเรียนในวิชาต่างๆนั่นเองนะคะ วิชาเทคโนโลยีจัดเป็นอีกหนึ่งวิชานะคะ ที่เราได้นำไปใช้ในการเรียนการสอนค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ต่อมานะคะE นะคะ ก็คือ Engineering กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะคะ ซึ่ง จะมีทั้งหมดอยู่ 6 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนแรกคือการระบุปัญหาหรือนวัตกรรมที่เราต้องการผลิต 2 ก็คือการรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องนะคะ ขั้นตอนที่ 3 คือการออกแบบวิธี แก้ปัญหาค่ะ ขั้นตอนที่ 4 เป็นการวางแผนดำเนินการนะคะ ขั้นตอนที่ 5 จะเป็นการทดสอบประเมินผลแล้วก็ปรับปรุงผลนะคะ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นการนำเสนอผลการแก้ปัญหานะคะ รวมถึงผลการพัฒนานวัตกรรมนั่นเองนะคะ โดยแน่นอนค่ะจุดเด่นของกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะคะ จะส่งเสริมการทำงานเป็นทีมนะคะทำให้เด็กๆนะคะสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ ได้อย่างมีความสุขนะคะ รวมถึงการอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะคะ ได้อย่างมีความสุขนั่นเอง แล้วก็ทำให้พวกเรานะคะ ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ โดยในกระบวนการทำงานของ การออกแบบเชิงวิศวกรรมตรงนี้นะคะ หัวใจหลักของมันเลยนะคะ ก็จะมีการวางแผนแล้วก็ดำเนินการอย่างเป็นขั้นตอนค่ะ มาที่วิชาที่ 3 ของเรานะคะวิชาที่ 4 ค่ะ ขอโทษค่ะ วิชาศิลปะนั่นเองนะคะอันนี้จะเพิ่มเติมมาจาก STEM นะคะ เป็น STEAM เป็นตัว A ที่เพิ่มมานะคะA ก็คือ Art วิชาศิลปะนั่นเองค่ะ หลักการเด่นนะคะของวิชาศิลปะคือการเพิ่มสีสันนะคะ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนาชิ้นงานของเรานะคะ ให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้เกิดความสวยงามแล้วก็น่าสนใจค่ะ ซึ่ง ในการเรียนนะคะ ลูกอมคริสตัลของเรานะคะ ได้ มีการเลือกใช้สีนะคะ มาเพิ่มสีสันให้กับอมยิ้มคริสตัลของเราได้อย่างสวยงามนะคะ แล้วก็รวมถึง การออกแบบบรรจุภัณฑ์นะคะ เพื่อให้ดึงดูดความสนใจได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ลูกอมชูพาชุบอย่างเงี้ยค่ะ เป็นลูกอมธรรมดาแต่ว่าสามารถเพิ่มยอดขาย แล้วก็สามารถดึงดูดให้คนนะคะมีความสนใจที่อยากจะซื้อผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้นค่ะ มาวิชาสุดท้ายของเรานะคะก็คือ M Mathematics นะคะก็คือคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะแน่นอนค่ะการผลิตอมยิ้มคริสตัลของเรานะคะก็จะใช้ หลักการทางคณิตศาสตร์นะคะคือการชั่งตวงวัดนะคะรวมถึงอัตราส่วนนะคะของน้ำและน้ำตาลนะคะที่เราเลือกใช้ในอัตราส่วน1:3นั่นเองนะคะและถ้าเราเพิ่มอัตราส่วนของน้ำมากขึ้นนะคะกลายเป็น2:3นักเรียนคิดว่าจะส่งผลอย่างไรต่อการตกผลึก ถ้ามีน้ำที่เป็นตัวทำละลายเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะจะส่งผลต่อการตกผลึกนะคะทำให้เกิดการตกผลึกได้ช้าลงนะคะดังนั้นอัตราส่วนของความเข้มข้นระหว่างน้ำและน้ำตาลนะคะมีผลต่อการตกผลึกเช่นเดียวกันยิ่งถ้าน้ำตาลนะคะมีความเข้มข้นที่มากหรืออัตราส่วนที่มากเท่าใดนะคะก็จะส่งผลต่อการตกผลึกที่ได้เร็วมากเท่านั้นนะคะ รวมถึงในตัวอย่างนะคะเด็กๆจะเห็นว่าเฮ้ยครูบีมีการคลุกน้ำตาล ที่เป็นน้ำตาลที่ทิ้งไว้นะคะเหลือเอาไว้นะคะตรงนั้นนะคะวัตถุประสงค์เพื่อที่จะล่อให้เกิดการตกผลึกเร็วยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มีการพัน ลวดกำมะหยี่นะคะรอบๆไม้จิ้มลูกชิ้นนะคะหรือว่าตะเกียบนะคะเพื่อที่จะเป็นการเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสนั่นเองค่ะเพื่อให้เกิดการตกผลึกที่ได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะแน่นอนอีกความรู้หนึ่งนะคะจากคณิตศาสตร์นะคะที่เรา ใช้เลยนะคะก็คือการใช้สูตรคำนวณ นะคะอาจจะคำนวณหาความเข้มข้นหาจำนวนปริมาตรอะไรต่างๆนะคะนี่ก็คือภาพรวมนะคะในการสรุปความรู้ที่เราได้ ศึกษาไปนะคะในกระบวนการขั้นตอนการผลิตอมยิ้มคริสตัลของเรานะคะหลังจากที่ศึกษาคลิปนี้จบแล้วนะคะเด็กๆก็อย่าลืมนะคะเข้าไปทำแบบทดสอบนะคะเพื่อรับเกียรติบัตรด้วยนะคะคุณครูก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ